ทำความสวัสดีพระนักศึกษาและก็ขอเจริญพรนักศึกษาทุกท่าน พระอาจารย์หรืออาตมาภาพก็คือพระเมธีวชิราภิรัตน์ เป็นอาจารย์ประจำวิชารายวิชาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาทำการเรียนการสอนอยู่ใน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช ซึ่งวิชานี้ถือว่าเป็นวิชาพื้นฐานพระพุทธศาสนานักศึกษาทุกคนทุกสาขาวิชาจะต้องศึกษาเรียนรู้ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำประวัติเบื้องต้นของพระอาจารย์ก่อนเป็นเบื้องต้น พระอาจารย์นั้นสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์บัณฑิต จบปริญญาโทปริญญาเอกสาขาพุทธศาสตร์ศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งวันนี้ก็จะได้นำรายวิชา ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาการศึกษาประวัติศาสตร์จะทำให้เราสามารถทราบอดีตและนำมาเป็นบทเรียนในปัจจุบันนี้ได้การศึกษาประวัติศาสตร์ที่ดีจะต้องศึกษาด้วยความสนใจที่ใคร่รู้อยากเรียนรู้เรื่องราวในอดีตและก็สามารถทำความเข้าใจใช้ความจำด้วยความเข้าใจด้วยและก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือในสถานการณ์ปัจจุบันได้การศึกษาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาจึงจะถือว่าสำเร็จประโยชน์